ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่องเอกไชโยโชกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ทำนานเลยนะครับ เพราะว่ามีงานยุ่งนะครับ เรื่องเนื่องด้วยจากลูกเล็กด้วยอะไรด้วยนะครับ หลายอย่างนะครับ ก็ไปเปิดรับจองพระมาบ้างนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นนายหน้าขายที่ดินด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีวิดีโอของการรีวิวแปลงที่ดินลงให้ชมอยู่บ้างนะครับ พี่ๆท่านใดถ้าเกิดสนใจหรือว่าติดต่อลูกค้ามาซื้อนะครับ ก็เราก็จะมีค่านายหน้านะครับ สามารถแบ่งกันได้นะครับ ตามสัดส่วนที่สมควรจะได้รับนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพี่จะผ่านใครมาบ้าง หรือว่าผมอาจจะเป็นนายหน้าต่อจากคนอื่นมานะครับ มันก็ขึ้นกับสัดส่วนของค่านายหน้านะครับวันนี้เราก็มีอาวุธปืนมาโชว์กันนะครับ วันนี้ก็เป็นอาวุธปืนของที่บ้านผมเองนะครับ อันนี้ก็เป็นโอนไว้เป็นพ่อรับโอนไว้นะครับ ตั้งนานแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ทำวิดีโอใหม่ๆนู่นนะครับ ก็ไม่ได้มัวแต่ทำเป็นรุ่นอื่นนะครับ ไม่ได้รีวิวกระบอกนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นสมิธนะครับ โมเดล 51 นะครับ โมเดล 51 นะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็น kit gun นะครับ เป็น kit gun นะครับ โมเดล 51 อันนี้มันเป็น 22 Magnum นะครับ 22 Magnum มาก่อนนี้ก็เป็นความเป็นมานะครับเขาถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับเขาพัฒนามาจากโมเดล 34 น่าจะเป็นโมเดล 34 นะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ โมเดล 34 ซึ่งเป็น 22 LR นะครับ ที่เขาเรียกว่าปืน kit gun นะครับ ต่างประเทศเนี่ย kit gun kit gun ของเขาก็หมายความของเขาก็คือเป็นปืนที่ใช้สำหรับเข้าป่าล่าสัตว์ หรือว่าผจญภัยนะครับ ใช้สำหรับติดเป้ติดอะไรไปใช้ดำรงชีวิตนะครับ ในการล่าสัตว์นะครับ อันนี้ก็เป็นถ้าเกิดต่างประเทศเขาก็เรียก kit gun Magnum นะครับ kit gun Magnum นะครับ ก็ใช้กระสุน.22 Magnum นะครับ ซึ่งมีความแรงมากกว่า 22 LR นะครับ แล้วก็มีเสียงดัง ดังมากนะครับ ดังมากนะครับ เสียงดังมาก อันนี้ 22 Magnum ถ้าเกิดจำไม่ผิดผู้ ที่กล่องปืนลูกปืนนะเขาจะเขียนว่า WMR นะครับ WMR นะย่อมาจาก Winchester Magnum Rimfire นะครับ อันนี้ ที่ลำกล้องนะครับของ 22 Magnum ก็ ระบุว่า MRF นะครับ ก็ น่าจะย่อมาจาก Magnum Rimfire นะครับ ก็ น่าจะมีเหตุผลอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลทางการตลาดของเขาก็ได้นะครับ ที่ใช้ชื่อคนละชื่อนะครับ แต่ก็ใช้ได้ด้วยกันนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับเผื่อบางท่านไปซื้อ กระสุนแล้วมันไม่มี MRX นะครับ มันมีแต่ WMR นะครับ Winchester Magnum Rimfire นะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ ดูที่ตัวปืนนะครับ ดูที่ตัวปืนนะครับ ตัวปืนผลิตด้วย เหล็กทั้งกระบอกนะครับ มีแค่ประกับด้ามเท่านั้นนะครับ ที่เป็นไม้นะครับ ผลิตด้วยเหล็กทั้งกระบอกนะครับ ความยาวลำกล้องนะครับ ตาม นั่นเลยนะก็คือ 3.5 นิ้วนะครับ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์ตายนะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์ปรับได้นะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์ปรับได้นะครับ ตัวนี้จะเหมือน Smith โมเดล 15 นะครับ Combat นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Combat เหมือนกันนะครับ ส่ง Combat นะครับ Combat Masterpiece นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวเล็กลงนะครับ เป็นตัวย่อขนาดมาเป็นโครง J นะครับ ด้ามเป็น square butt นะครับ ปุ่มปลดโม่เป็นแบบแบนนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น ช่วงผลิตแรก ๆนะครับ รุ่นแรก ๆของรุ่นนี้เลยนะครับ ที่เป็นศูนย์แบบนี้นะครับ เริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1960 นะครับเทียบเป็นพศก็ 2503 ครับ 2503 เลิกผลิตไป 1917 ถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็ ให้1,000ฮะ1914 14น่าจะ ผม อ๋อ 1974 1000อ๋อผมจำสับกันครับ มัน 2517 นะ เลิกผลิตไปปี 2517 แต่เขาบอกว่า เข้าไทยเนี่ย เข้ามาขายในไทยเนี่ย ก็ประมาณปี 2510 16 16 ถึง 20 นะครับ 2516 ถึง 2520 นะครับ ปืนกระบอกนี้ก็ เป็นปืนที่ขึ้นทะเบียนนะครับ ขึ้นทะเบียน ปี 18 นะครับ ปี 18 นะครับ นกสับนะครับ นกสับก็ ไม่เหมือนพวก โมเดลอื่นนะครับ โมเดล 15 ตัวนี้เป็นนกที่สับไปยังเข็มนะครับ จะมีเข็มอยู่นะครับ เข็ม เห็นไหมครับเห็นนะครับ จะมีเข็มอยู่นะครับ ก็สับไป ที่เข็มนะครับ ลองดูน้ำหนักไกดูนะครับ โอ้เบามากนะครับ ก็ประมาณ 2-3 ปอนด์นะครับ น้ำหนักไก ซิงเกิลนะครับ อันนี้ double โอ้ ไก double หนักนะครับ หนักมากเลย ประมาณเหมือนมาตรฐานของเขาเลยนะครับ ประมาณ 13 ปอนด์เลยนะ12 12 13 ประมาณนี้นะครับ 12 13 ปอนด์นะครับ สภาพ กระบอกนี้ก็ ผ่านกาลเวลานะครับผ่านกาลเวลามา ผ่านกาลเวลามาก็ รมดำก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ด้ามก็ยังเป็นด้ามเดิมอยู่นะครับ ด้ามเดิมอยู่ ระบบปฏิบัติการก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ เชื่อถือได้นะครับ ตามแบบฉบับของสมิธนะครับ เดี๋ยว เรามาดูนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของ ปืนกระบอกนี้นะครับ ใช้กระสุน 22 แมกนัมนะครับ.22 แมกนัม rimfire นะครับ ที่มีอานุภาพความรุนแรงนะครับ มากกว่า 22 LR นะครับ เขาบอกว่า แรงกว่า 22 LR ถึง 3 เท่านะครับ และมีน้ำหนักตัวที่เบานะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักพร้อมกระสุนนี่ก็ประมาณ 7 ขีด หรือ 700 กรัม นะครับ แล้วมีแรงถีบที่ต่ำนะครับ มีแรงถีบที่ต่ำ นะครับ มีแรงถีบต่ำกว่าพวก 22 LR นะครับ มี แรงถีบที่ต่ำกว่าปืนที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับปืน 22 แมกนัมกระบอกนี้นะครับ และมี กลไกนะครับ กลไกของสมิธที่เชื่อถือได้นะครับ เชื่อถือได้นะครับ รูปทรง ก็ยัง ไม่ล้าสมัยมากนะครับ แต่ก็ เป็นปืนที่ สะสมแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ มีคนหาสะสมกันเยอะนะครับ หาสะสมกันเยอะ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็ ราคากระสุนครับ มีราคาที่แพงกว่า 22 LR พอสมควรเลยนะครับ ประมาณ 3 เท่านะครับ ผมไม่รู้ว่า 22 LR เท่าไหร่นะ แต่ผมเคยซื้อ 22 LR อยู่ที่ 500 อ่ะ แต่ผมซื้ออันเนี้ย 22 แมกนัมอ่ะ ผมเคยซื้อที่ราคา 1,800 ต่อ 1 กล่องนะครับ 1,800 ต่อ 1 กล่องนะครับ ต่อ 50 นัดนะครับ ราคาแพงมากนะครับ ไม่เหมาะกับ การนำมายิงเล่นนะครับ หรือว่า ซ้อมมือนะครับ แล้วก็ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ มีอำนาจหยุดยั้งนะครับ เนื่องด้วยเป็นกระสุนที่หัวกระสุนเล็กนะครับ ก็จะมีอำนาจการหยุดยั้ง น้อยนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เป็นอาวุธปืนที่ ผลิตมานานแล้วนะครับ เลิกผลิตมานานแล้ว ตั้งแต่ ถ้าเกิด คิดเป็นปีพุทธศักราช 2517 เลิกผลิตก็นานแล้วนะครับ ก็อาจจะหาอะไรยากพอสมควรนะครับ กลไกต่างๆก็ยังเป็นปืนที่ ล้าสมัยกว่าปืนรุ่นใหม่นะครับ ปืนรุ่นใหม่ แต่ถามว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ไหมกระบอกนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็ มีโครงการว่า จะไปรมดำใหม่นะครับ เพื่อให้กลับมา สวยงามดังเดิม อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เก็บไว้เพื่อเฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ กระบอกนี้ นี่นะครับ จุ 6 นัดนะครับ จุ 6 นัด ผมเคยนำไปยิงที่สนามนะครับ เพื่อนๆถามว่า นำปืนอะไรมานะครับ คนอื่นเขาเอาขนาด 9 กันนะครับ .45 นะครับ ผมบอกว่า วันนี้ผมเอา22มา ครับเขาก็ขำกันนะครับ บอกโอ้ยิงสบายเลยนะ ผมก็นั่นเลยครับ
แดงเหลือง
พอ
แดงเหลือง
ผมก็ยิ้มยิ้มนะครับ พอถึงเวลายิงนะครับ เขายิงกันปังปังปังนะครับ ผมยิงปังเข้า คนมองกันหมดเลยครับ ไหนบอกว่าเอา22มายิงทำไมเสียงดังจังครับ เสียงดังพอกับ9เลยครับ ดังแน่นดีนะครับ อันนี้ ดังพอกับขนาด9เลยนะครับ ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ เสียงเนี่ย กัดหูดีจังเลยนะครับ ดังพอกับขนาด9เลย อันนี้ก็ นำมาให้ชมกันนะครับ กับปืนอยู่ในบ้านไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ ก็ทำคลิปไว้ เพื่อจะได้ หายคิดถึงนะครับว่าได้ วิดีโอในช่องของผมก็จะได้ เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อจะได้หายคิดถึงกันนะครับ เกี่ยวกับอาวุธปืน นะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่ๆที่เข้ามาชมนะครับ ยังไม่ได้ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม